ล่าสุด พระอาจารย์มาจากบิณฑบาตแล้วนะคะ ไปพี่น้องมาดิ คุณ นมัสการพระอาจารย์นะคะ หืม มาดังแล้ว ฮะ สิมีญาติโยมมา อีกสักพักหนึ่งนะคะ อาจจะนะคะ เดาเหตุการณ์บ่ถูกนะคะ ก็คือบิณฑบาตนี่ก็ได้กับข้าวกับน้ำมาเนาะ ส่วนมากบ้านเฮาก็ใส่แค่ข้าวเหนียวนะคะ ส่วนมากนะคะ ส่วนมากๆเลยนะคะ
ครับครับ
ครับครับครับ
ครับอยู่ เออ
เราเอาศาสตร์มาปูบ่หรือจังได
เออตัดปู
เอาศาสตร์
แตงมาอะไรเถอะเก
โอ้เดี๋ยวจะมีญาติโยมมาอยู่หลายอยู่เนาะ
เถอะเถอะ
เอาเดี๋ยวเอาให้คนเกรงใจ
เถอะแล้วโจร
คนเกรงใจค่ะ ขึ้นเลยค่ะ
เท่
โอ้โอ้ ข้างล่างนะคะ ก็พัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่งคือ มีศาลา นะคะ
หนูมานั่งนี่สิละ คนสาดใส่นะ
เครื่อง โลกเยอะๆนะเครื่องกับเพลินอยู่ละ ดูเกียร์เครื่อง
ถึงมึกเหรอ
โอ้
เถอะแต่6 โมง
ว่าแต่ล็อกแล้วลืมแล้ว
ดวงไม่ทันเฮา
ต่อเก่งมากเลย
ที่ <laughs> ฮิปโปแต่
วัดตะกี้แลห้าเฮือนปุ้นทงโกบิณฑบาต
อยู่แต่ตีห้าตีสี่
โอ้ป่าเชื่อ มาดามนะไปดิไม่ทันเฮาได้เป็นน้ำสั้นที่เมิกไปฮิกา โธ
ตาวอย่างเงี้ยแหละ
่
ได้งานเมื่อ
อ๋อเนาะ
เปิดเถอะใน
เป็นบางมื้อว่าที่เพิ่นนั่น
อเมน 6 โมงละตี 5กว่าละ
โอ้
เป็นบางมื้อว่าที่เพิ่นแบบว่า ไวนะคะ บางมื้อก็ซ่าแล้วแต่เนาะมื้อนี้ฝนตกน้ำละ
ว่าตกนี้
ดูศาสตร์ก่อน นั่นน่ะ นี่ละ
ก็สอง
นี่นะ
อ่ะเอาไว้ตาเลยเอออ่ะ เออเออ อ่ะเออจะไม่
จะให้ดีก็คือว่าทีนี้เพราะว่ามันจะได้เสมอกัน
อ่ะ
นี่กำลัง ปูสาดนะท่าน
จะให้จบนี่เลยมันจะได้เสมอกัน
ปูสาดอยู่พี่น้อง
นั่นเดี๋ยวก็สุดขึ้นอ่ะ
แล้วแต่เอาต้องสู้กับพูดละ
มาเยอะ
ลูกกล้วยเถอะไปแล้วได้เนาะ มีลูกกล้วยไปแล้วแต่ละ
คือกับเนี้ย
ประมาณสินะ
เล็กเหรอจะไหนนะ
ห้าหกคนเจ็ดคนแปดคน
โอ้สิได้
5 6 7 8คนก็หลายอยู่เด้
จะไหนเลี้ย
เต็มสลาหมดแล้ว
เออ
7-8 คนกว่า
7-8 คนก็หลายอยู่ โอ้ศาสตร์นี่มีสำนีเนาะ
ครับ
โอ้ศาสตร์ก็มีอยู่4พื้นพี่น้อง
พอดีพอดีมาจ้ะพอดี
เออเจ้าว่าง่ายๆอันจะคนอย่าหลายเกินศาสตร์
คนจะได้คือศาสตร์
เงียบมานี่อีกน้อยบ่นี่
นั่งนี่
เงียบมาฟังนี่อีกน้อยบ่
ไหน
ฟังนี่นะ
นี่วะ
เออดีดี แบบนี้นะเออนั่นแหละ เออ
ดี
อีกน้อยจังน้อยมาดามเออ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 
ดี
เออ
ไปมาเลย
เอา
ดีเลยเนาะ
ดีค่ะ
เออ
บิ๊กอยู่ไหนบิ๊กอยู่
อ้าว
แต่เมื่อเรา
สิรับแล้วบ่หาม
ตัวติดดอกเลยเนน
ขึ้นไปนั่งแล้ว
เจ้าไปไหนได้เจ้าไปเพื่อพระเจ้า
เห็นอันนะตัวพัดเหมือนกันเนาะแต่อันนี้เยี่ยมได้ไอ้มันเคยพุ่มไม่ได้
ว่าได
ขึ้นมาแล้วเออนั่งตรงนี้แล้วลูก นั่งลง
สมุดอย่าวางเนี่ยใส่
นั่งลง
โจ
นั่ง
นี่สมุดโจ โอ้
กำลังซึมอยู่พี่น้องเลยกันตาปลุกมาวัด
กระติบข้าว
สาดรถมาแต่เทิงพุ่นนะ
เออ
ขอตัว
ลนมาจะเทิงหมดนะ
พระอาจารย์กำลังเตรียมอยู่
เอาสู้นะ สู้นะกันนะ
โอ้
โอ้โหนี่มันงอเนาะเอาท่านี้ก่อนเนาะ
เออ
ให้มันดูช่วงก่อนเนาะ
เนี่ยเกียร์เชีย
หมด
สันยัวยาคูเยอะอัน
เดี๋ยวนะพูเลย
เมนอันนำหางลง
สันสันก่อนอีก
ตีห้ากว่า
ชาวบ้านนะ
เขาท่วมไปท่านยาคูปะ
ใส่บาตร
มาแล้วหนึ่งแม่โยม
ตอนนี้มีชาวบ้าน
เออมาแล้วสองพูน
ไงคนที่โทรหาเจ้าไงตอนนั้น
คน แม่โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
คนโน้นแหละ
เอ
ลองถามดูสิ
อ เนาะ
คนโน้นนะที่
ฟังเสียงก็รู้แล้วใครโทรหานะ
โทรมาหา
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่โทรหาเด้อค่ะ ค่ะ
ขอบคุณที่คิดถึงนะคะ
สวัสดีครับ
เสียดายเพิ่นเฮ็ดศาลาบ่ได้มาเบิ่งบ่จัก
บอก
เออค่ะ
โอ้ลืม
เออ เพราะว่าหนูบางที่หนูมาแล้วเจอพระอาจารย์รูปเดียวหนูก็บ่กล้ามาบางทีนะเพราะว่า
โทรใส่เลย
เพราะว่าเฮาก็
ตอนนี้มีญาติโยมมา
พื้นใจตาทวีนี่มาดังไอ้ที่
บ่อยากมานะถ้าเกิดว่า
สองคน
มาดัง
บ่มีไผนะคะ
สามคน
อะไรกี่
โอ้ตอนนี้รวมกันก็หลายคนแล้วนี่หนึ่งสอง
สามคน หลายคนแล้วเริ่มรวมกันแล้ว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
ถ้ามีเพิ่มนี่อาจจะทะลุ10
เอ้ยทะลุสิบเป้าหมายใช่ไหมน่ะ
นั่นเลยรถมาแล้วนะเสียงรถ
เสียงรถมาแล้วนะ
เผื่ออาจจะมี10นะท่านวันนี้
อาจ15 15ก็ได้
เออ
วันรอพระนี่จะล้นไปแล้ว
ตั้งแต่มาเขาก็ว่าท่านได้กราบพระอยู่เลย
ฮะ ใช่พระ
วันนั้นแหละแนมหาอยู่ที่กราบยังแล้วบัดนี้
ใช่พระบ่มีพระนั่นแหล้ว บ่มีพระบ่เป็นหยัง
คือใน อัน
เออ
ค่ะเพิ่นเอาขึ้นพูนเหมือนแล้วนะบ่มีของตั้ง
อ๋อเพิ่นเอาขึ้นข้างเทิงกุฏิเพิ่น
ค่ะเพิ่นเอาขึ้นพูน
กุฏิน้อยเพิ่นที่นี่ยังไม่มีพระเนาะ
เออ
ค่ะ
นั่นแหละ
ไม่มียังไม่มี
ตอน
พระพุทธรูประโบ
พุทธรูป ยังไม่มีพุทธรูปนะคะ
คือตอนมาเนี่ยก็หันแนมหาอยู่เลยโอ้อยากเก็บอยากไหว้
แม่น ใช่ใช่ใช่
อยากไหว้พระก่อนแต่ว่าแนมไปเห็นพระอยู่ ก็เลยเอ้า
แม่น
เดี๋ยวทาพระ
ถ้าเห็นปุ๊บเราจะจำได้เลย
มานั่งอยู่นี่ก่อน
ค่ะเอาขึ้นไม่ได้หรอขึ้น
เออ
มาแล้วอีกหนึ่งนน
มันก็ได้นะมันบ่ได้
ไหน
กวน
อะไรนะยาย
ก็เด็ก
โอ
แล้วก็ยัง้ย่างมากผม
ชาวบ้านทยอยมาเรื่อยๆอยู่
อาทง
ชาวบ้านไม่ทิ้งกันบ่
อาทงเฮียแล้วคืออาทงเฮียเรียงยานแซงนะ
โน่นชาวบ้านมาอีกแล้วทุกท่าน
มาแล้วหนึ่ง
รวมเป็น8คนแล้ว
แปดแล้วนับประสัน
เจ้าบ้านเธออยู่ได้เนาะธรรมดาเนาะ เจ้าบ้านธรรมดาเนาะ
รวมเป็น8คนแล้ว
ก่อน
ก็จะเป็นชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงที่
หาเจ้าบ้านไหมฮะมีฮะ
ย่างมาได้
แม่น
เปิดเจออะไรเพียเจ้าบ้านจะได้ไหม
เนาะ
ฮะใส่บาตรอยู่
น้องลูกมาดังมาดัง โจ๊ะนะโจ๊ะนะ
อ้าว
บ้านแล้วก็ใส่เลย
มาแล้วก็ใส่เลยจังซั่นน่ะ
เพราะวันเป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันพระ
โอ้ โอ
ก็จะแตกต่างกันไป
้
อันนี้นะชาวบ้านเข้ากับโบจักเขากับเบิ้งชาวบ้านเฮ็ดซะก่อน
มา
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ชาวบ้านเริ่มมาใส่บาตรแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมีมาอีกบ่เนาะวันนี้ ถ้าวันพระคือสิหลายเนาะคนเนาะ
แม่นค่ะคือสิหลายอยู่ดอก
อันนี้วันธรรมดาทางก็ชิคือกันเนาะจะทางพุ่นนะคล้ายๆกัน
แม่นแม่น
ขนาดนั้นเพิ่น ก็พันพินยังเข้าเพิ่มเพชรเที่ยวอีกนะ เพชรอะไร
เดี๋ยวไปใส่บาตรจังหน่อยกันเด้อพี่น้องเลย
เบ็ดจุก เออเต้าหัวเท่าตะบูให้ช่วงระบอชักคืนละ
ฮะ เจ้าจะขนมเหรอ
เปื้อปะ
เขาใส่บาตร
อ่อน ไปขึ้น อะไรทำอะไรนะคะ ใส่บาตรใช่ไหมมือยังบ่เปื้อนนะ เปื้อนแต่
<laughs>
มาเคียมิ ขอกับเอ๊ะเมง โอ้มึงพูดเชื่อเลยกับหมอไหน มานั่ง
คนเยอะเนาะ
คนเยอะนะ
เออ
แม่น
ปานวัดในหมู่บ้านเลยได้ป่ะนี่นะ
แม่นปาดบัดในหมู่บ้านยังบ่หลายซ้ำนี่ไหม
วันที่บูเป่าหืมให้
เนาะ
น่าจะ
ใช่
บาง
ย่อย
ใช่
หมู่บ้านก็สิบ่มีหัดคน
หูไหมฮะ
ใช่
สองสามห้า
แน่
เออนี่คุณแม่ก็มาฮอดก็บ่มีหยังเว้าพื้นเรื่องเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เออบ่เฮ็ดก็ห่วยแล้วเอ้าสองอย่าง
จะบูอะไรในไปเป่าหืมเพเพียวสิอาไป
เฮ็ด เฮ็ดโคกดังเงินลายเนาะ เออเปล่าประกาศเฮ็ดโคกดังลายพี่น้องสิได้ไป
ฮะ
เออ
มันบ่มีเลยอยู่ใส่
อันนี้น่าจะทะลุ10นะท่าน1
ค่ะที่เอ็นเราออก
2
เที่ยวแวะบึ้งเงี้ยนเจอ
3 4 5 6 7 8
ตั้งเฮียนสมัครจะไหน
นี่จักติหู
9 10ใช่พระ
นี่
10
อาจารย์
นะไง
10
เออเอา 10คนพอ้ดี
โอ เนาะ
โรงเรียนขนม จะงาน
เออ
เอาอาหารมาเขาใส่กระปุกกู
เงินวัด ไปหานวัดเอาตัวอะไร
เออ
เอาตัวอะไรปะ
คือ ลอยได้
ถวายปะ
เอาพวกอะไร
ชาวบ้านก็แต่งผ้าขาวไปน้ำตบยุงไปน้ำ
ฮะ ไอ้ที่ดึงที่การเฮีย
เอาพวกอะไรได้โทษอะไร
กันเชื่อกัน
ใช่
ไม่ได้ไป
ฮีกันนะ
มีผ้าม่านด้วยเปิดผ้าม่านเลยเด้อน่ะนะ
นะ
น่ะดิ
ให้มาวัดน้ำแผ่นเอาอาหาร
โอ
น่ะเมื่อกี้ไม่ได้เปิดนะสังเกตอ่ะ
้ เออ
เปิดผ้าม่านเด้อ
มันคุกลาดได้ไป
แสดงว่า ศาลานี่เป็นระบบทันสมัยตัวนี้ย่ามฝนสาดมาเอาลงปุ๊บเอาลงมิดกิรีเลย
นี่เห็นบ่นี่ นี่ ระบบ นี่เด้
เออ
แม่นแม่นเห็ดแบบระเบิดปิดเปิด
เออวัด
อัตโนมัติเนาะ
จ้า
โอ้ยบ่แม่นอัตโนมัติมีอัตโน
คนทางพูนอีกเห็นบ่น่ะ
น้อยๆแน่นะโน
มือ
เออ
ยามฝนตกปุ๊บเพิ่นเสียวขึ้น
แค่เฉลี่ยพูดปะก็เออใครแล้วนะอันตุ้ยนั่นแหละแค่แม่
แม่นค่ะ
พอดีนะมิสำใน
เสีย
พอดีสำนี่นะ
นะ
แต่สมอ
เออ
เนาะ
พอดีน่ารักสำนีเนาะ
แม่นค่ะ
เออ
บ่ต้องเอาเวอร์หวารูรา
ค่อยเป็นค่อยไป
เออ
คือแล้วนี่โอเคแล้วดูมันดูเอาไว้ซื้อถ้าเอาอันผมไปนะผมก็อยากไปแต่วัดแบบนี้แหละ
แม่น
วัดที่เขาอันร่ำรวยมีชื่อเสียงแล้วกัน มันเฮ็ดคนเฮ็ดบุญหลายแล้ว
แม่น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 
เนาะเออเฮา
ถ้าหาเลาะไปจังซี่ละ
วัดที่เขายากจนวัดที่แบบบ้านนอกเฮานี่ละ
แม่นค่ะ
มันดู ขลังดูขลังดี
อือฮึ
เออ
พระอาจารย์มาแล้ว
เขามานั่งนั่งนี่นั่ง
ดูเปิ้มต้นอาไปนะ
มา
จ้า
เปิดบ้านเท่าละ
จอนกระเปิ้งต้น
ในกระเบิ้น
เออจอนเจ็บป้องหยิบมาหยิบ
จอนกระเปิ้ง
ฮะ
มา
ที่มากระเบิ้นอะไรล่ะ
หยิบมา
ถึงจอดเปิ้งเลย
เอาละกองเลย
นี่พี่ถ้วย
ฮะอ๋อหมายถึงผู้ชาย
ใช่ละกองกันละไปอัน
ให้ขึ้นข้างบน อ๋อ
สมัยโบราณอันก็สกี้นะ
อืม ถวายภัตตาหาร
เริ่มอะไรหัวเอาต้องกราบไปกราบอายากนะ
เออ
อันสกี้นะ
จะนอนในยากต้องกราบ
ตรงต่อจ้า
ต่อกัน
จอนไม่เหมาะก่อนกดกูเหมาะจะกี่
อ้าวมันไหนจอนเบิ้ล
มันเบิ้นแต่ไหน
ขึ้นมาขึ้นมา
เหมาะอยากกี่เดี๋ยวเปิดห้องน้ำเนาะ
ห้องน้ำก็จะมากับสกี้
เออ เปิดเหมาะกับรุ่มห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ไปตารถติดห้องน้ำอยู่
เฮ็ดซาเล้งติดห้องน้ำเลย
โฮมเบอร์ของเรา
จะว่ามือปานาคาปานามือได้
ป่าน่าจะไปไซมันหันต้องมีเวียกแล้วป่านา
โอ้
เวลาที่มายากก็คือเจ้าละก็เอาเจ้าไปเลย อยากจะโอน
เนี่ยไอ้นี่ก็จะ มาใหญ่
เจียเลย
เดี๋ยว
เจียเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามาเฮิมแล้วมาเรามา แสดงว่าผมมาเดี๋ยว
เออกันมาเลยมาก่อนโลด
ถ้ามาต้องมาก่อน
จอนเบอร์จอนเฮียงเนี่ยมาดามอีไทยอ่ะ
หืม
โอ้อะไร
เบิร์ดจะได้กับเบิร์ดนะ เบิร์ดเนี่ยนะ ไม่ว่ากัน
อันนี้ไปตู้เจ๊ช้างไม่ง่ายไหม
อีมาไงอีมา
อะไรอีตะ
เออพอดีเนาะ
อีมาที่ไทยเออ
เออเนี่ยพอดี กดไลค์
ย่านเงียบไปย่านบ้าน
ค่ะแบ๊มาโจ้เอาแต่จ้ะ จ้ะไม่โจ้โจ้ตามสบายค่ะ
เหมาะพันอะไรวะพันเนี่ย
ได้เหรอ
เออมีอะไรสองตัวอะไร
พอกระเทินเนาะ
แค่บอกพ่อกระเทินซองมือหันมาเดี๋ยวนี้บ่ทันได้แห้งบ่ทันได้แห้งโอ้ยเขา
เส้นใน
ตู้นะมาดามฮะจะให้ขึ้นไปเทิงเผื่ออ้าวกัน
เออ
ใหญ่ขึ้นไปเทิง
บ่ได้เลย
ยังบ่ได้ตอนนี้
ขึ้นไปเทิงอ่ะ
ยักจังหวะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังหละ
จะไปเบิ่งเลย
ทำอะไรทำลึกกว่าทางใกล้ทางใกล้แต่มันตื้อ
แสดงว่าตอนนี้ไปได้ไปทางนี้เนาะ ดีเลย ไปทางคุณ เช้านี่ก็เที่ยงไปไม่เอาเลย เออตอนแรกก็จะไปคุณละ
ความปรารถนาใดๆจะเป็นของเป็นแก่ตัวเป็น เช้านี้ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังโสตะปะนังสัมปันนังสารีนังโภชนานังอุปตังวรังสุรสาตุเตมิ ปฏิสังขายโยนิโสตุตปาตังสังเสวามิเนวะทวายานามัทายานามันตนายานาวิภูตนายา ยาวาเทวาหิมาสกายาต
5 6 7 8 9 10 อ๋อ10 คน
เลยออก11บ่บ่ได้เหรอ
11บอกขอโทษ
เลยออกบ่ โอ้ เรากล้าเลย
แต่เราก็โชคดีทุกวัน เจอเฮ็ดกันเด้อ อะไรทีละ ขอพายอ่ะ ฮะ เนี่ย
เราโหป่าให้ได้ไปวัดให้ได้ป้าป่า
แล้วแน่เลยเลยสาธุนั่นนะ
เออโลดโลดนี่เลนเลย โลดจะจบเลยล่ะ
เออกายจิตุเถอะ
อะไรโลนอะไรดังไงเรนไงอะไร
บุญประกะตะบน
เอา
โลนอะไรดัง
บุญประกะดึงตะบนนั่นละบ่จิตุ บุญยังกอดเจ้า
เอาอะไรก็โลดนะโลดโซ่ให้ดีแต่บอกว่าโลดเราก็ได้นะ
เออเลยนะ
โลนก็นอกแล้วบุญช่วยให้เบอร์
อะไรก็โลดอะไรโลดทั่วไป อะไรโลดเหรออะไรก็ทาย
เพียโลนเขาก็นอกแล้วบุญช่วยให้ไป
โลดมันไปเมื่อกี้ผมก็โลดอะไรด้วยตัว
โลนด้วยไม่โลนด้วยกันแล้วจิตุสำเนาโลนกันเลย สักทีก็ดีใจเจ้า กะตะอนุโลนโนไกโน
เออ
เออทำไมตาเอาโลนให้ว่าบ่ตา
เอาอะไรกันเลยมันเลยก็ติดตามมาเนาะ
เออไกออนเอาโลนกันละบ่
ไปเปิดวัดในวัดเปียอะไรก็ติดตามกันเลย
ค่ะ คนให้ยกกับข้าวอยู่นะ
มาโนออยรอกับเขา
ฮะ โอ้
ไปไหน
มันยกกับข้าววะ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อบอกเออ
ฮะวัดเปีย
เพิ่น